แล้วสรุปเรารู้ยังว่ามันคือใครเนี่ย มันมาอยู่ในตี้เราได้ไงวะไอ้โห
ไม่รู้
มึงว่ามันกดจอยเรามาปะ
มันจอยได้ด้วยเหรอ
กูไม่รู้
กูก็ไม่รู้
มันมาจากไหนวะเนี่ย แล้วมันเป็นใครวะเนี่ย กูว่ามันต้องมีอะไรผิดปกติกับ Apex แน่ๆเลย ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่อะไรมึงเป็นใคร มึงเป็นใคร
เออไม่รู้เพื่อนก็ไม่ได้แอดแต่มาอยู่ในตี้อันนี้ก็งงเหมือนกันนะ
มึงว่า มันมีเหตุผลอะไรเข้ามาหาเรา ไม่ยอมคุยด้วยอย่างเงี้ยเหรอยิงไม่ยอมคุยด้วยอยากได้ยินว่าเป็นผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยเหรออยากจะรู้ว่ามึงเป็นใครอยากรู้มึงอยู่ที่ไหน อะไรเงี้ยเหรอ
พี่อ่ะจะมาปาดคอกูปะเนี่ยน่ากลัว
<laughs> แล้วสรุปมันเป็นใครเนี่ย เราเจอมันสามตาเราเจอมันสองตาใช่ไหมตาแรกเราเจ
ตา
อมันก็ไม่ได้เข้า What the ไอตาที่แล้วกูก็ยิงไม่โดนอ่ะมาตีแบบ
ไอ้เหี้ยกลับล่างอย่างเร็ว
ว้ายมันกดทัน
เอ๊ะ อย่าพูดดีตายแล้วกูไม่ได้ยิง เอ้ยมาเดินมาดักหน้ากูเพื่อน
มันมีเกาะแดงจริงๆด้วย
เหี้ยเพื่อนกูจะนอน
ว้าว วู้
ห่วย
กาย <laughs> สุปกาย
ไม่อ้าวเหี้ย ซุปเปอร์กาย
ฮะ
ดูอาร์มดู ไม่ติด
I hold this spot.
อ่ากูตก <laughs> รอดปะว่ารอดปะถ้าชุบขึ้น
ไม่ถ้ามึงไปชุดในพาซ่าเถอะเชื่อกูนะ ไปชุดในพาซ่าเถอะ
ไม่มีคนฟาร์มเลย
พาซ่าก็โอ้ยมันมีคนฟาร์มไปเยอะนะ
มีแล้วเนี่ย โอ้ยเหี้ยครับของอุสุรุ่ยสุร่ายเลย
ยังมีเกาะยังมีอะไรให้กูอยู่ กูว่าถ้าเกิดมาลงตรงนี้กูว่าไม่น่ารอดอะเพื่อนน่าจะโดนหลายตีอะ มึงยืนนิ่งทำเหี้ยอะไรเห็นแล้วเสียวนะเว้ย
ไม่มี ให้กูหลอน หลอนนี่เหี้ย
ถ้าหล่อนก็นั่งนั่งเดี๋ยวเถอะไอสัตว์เดี๋ยวยืนยืนอยู่ดีๆคาร์เบอร์เข้าหัวกูเสียวกว่านี้อีก
Thanks.
ฮะ มันพูดอะไรนะ
แตงแตงแตง แตง
พูดทีเสียงบ้านเข้าที
ไม่เข้านะแต่เสียงโคตรเบาเลย
เออ
เจงชื่อเสียงพูดก็เหมือนวสันต์น่ะ <laughs> แดงสิ ติง
Thank you อะไรเงี้ยไม่พูดอะพูดแตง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 โป้งคาเบอร์
<laughs> โอ้เหี้ยอะไรเกี่ยวอะไรวะ
คาเบอร์ไงโป้งคาเบอร์ โอ้มึงดูเรื่องเพื่อนดิไอ้เหี้ยรถโคตรแรงเลยโปกป่าโปกป่าเลยพู
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูวอย อุ้ยเหี้ย
กูว่ามันน่าจะตายปะ โอ้คาเบอร์ <laughs> เสียงเมื่อกี้
เป็นกูนอน
จะไปยังไงวะน่ะ
It's so low.
ทันปะวะ หวย
ไม่ทัน
อ่า อามหนีเขาทำอะไร
ว้าย
อ้า
ว้า
จำได้มา
ว จำได้ปืนของน้ำเหี้ยอะไรเรา
ได้อยู่ อ้าวมันไกลไงมันไกลกว่า เออชุบอีกแล้ว <laughs>
ชุบอีกรอบจะว่าไหนวอีกรอบหนึ่ง เฮ้ย โอ้ไม่อีกตีหนึ่งพี่บู พี่บูหลังกูอีกตีหนึ่ง
มันถึงวงกันได้ไงอ่ะมันบินเข้าวงมาเหรอ
ไอ้เหี้ยมันเปิดโบบิน
อ๋อเปิดโบบิน
<laughs> มึงก็เชื่อกูเนาะไอ้เหี้ยข้างบนก็มี
<laughs> คือเหี้ยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูอยู่ทุกที่แม่งอยู่ทุกที่เลยพร้อมไหม
มึงขึ้นมาข้างบน อ่ะ
Are you ready ไอ้บู
อันติกูไม่มี ได้แต่กูช่วยมึงไม่ได้นะถ้ามึงชูไปแล้วแบบมึงอยู่ข้างล่างแล้วมึงต้องปีนขึ้นมา
ไม่ กูจำได้
พี่อาม
ไอ้ภูลาก่อน
ตาย
ไอ้ภูตายเลยเหรอ
ตายตายเลยตายเลย
ไอ้ยี่เพื่อนที่พูดแต่งกี่รอบเนี่ยมึงลงมาแล้วมึงตายกี่รอบเนี่ย ว้ายมันอยู่บนหัวมันอยู่บนหัว ว้ายจืด มาดิ วู้
อามไหวเปล่าเพื่อน
กูวิ่งอยู่ กูวิ่งด้วยความเร็วสูงกูวิ่งเร็วมากกูวิ่งแบบพ่องตาย
ไม่เอาดิไม่เอาคำหยาบไม่ชอบ
โอเคไม่พูดคำหยาบ
เฮ้ยเพื่อนกูจะตายอีกแล้วไม่นะไม่ โอ้ไม่รอดแล้ว <laughs>
no ไอ้เหี้ยตายอีกแล้วเหรอไอ้บีชุบเบคอนป่าวะมีเบคอนดื่มมันปะ
ไอ้เหี้ยชุบมาทรมานคุยเอ้ย
พี่กูระวังซ้ายนะกูว่าซ้ายว่ามี
เอาอันตีปักเสาแล้วเอาอันตีให้กูหน่อย ดึงได้นะ มีชาร์จอันตีปะ ขอแค่ชาร์จอันตีอ่ะ เฮ้ยอาร์มกูจะชาร์จอันตี
อ่ะกูรู้ ไอ้เหี้ยแล้วไอ้เหี้ยนี่มันมีสโคปสองเหรอ
ได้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 
แล้วกูจะดึงสโคปทำที่ไหน
ไอ้เหี้ยยื้อชีวิตเพื่อนกูคุยเหอะ
กูไม่มีกระเป๋านะเว้ยกูไม่มีกระเป๋า
ชุบดิอาร์ม เอาไอ้คาร์เบอร์มึงดึงได้ปะ คาร์เบอร์
หยิบซีหยิบซี เออ โอ้แล้วมันหยิบอะไรมาน่ะเออเฮียกว่าจะหยิบคาร์เบอร์ให้คุยเถอะ มึงคิดว่าเราขึ้นไปยืนบนนี้ได้ปะวะ
ไม่เราเล่นสลิง สลิงสลิงสลิงนี่เล่นได้ ไอ้เจ้า ยังไม่เห็นมันปักเสาไฟฟ้าสักรอบเลยเลยประสาทมันเนี่ย
<laughs> ตั้งแต่กูว่ามันไม่มีโอกาสได้ปักเลยนะเว้ยไม่ใช่มันไม่ปักหรอกกูว่ามันไม่มีโอกาสได้ปักเลยเว้ยกูเห็นไม่เกิดตายเกิด
ไม่ ไอ้ในเมืองนั้นกูก็ไม่เห็นมันปักนะเว้ยแบบบางคนเขาเล่นอ่ะเขาปักเผื่อไว้ก่อนเว้ยแต่อันนี้กูไม่เห็นปักเลย
นี่ไง นี่ไงมันปักแล้วมันได้ยินเราอยู่ไอ้ภูมีคน live stream มั้ยเนี่ยมึง live stream อยู่เหรอ
ลงอาร์มข้างบนเล่นไม่ได้
เฮีย ชิบหาย ลงไปไกลมาก
วงนี้วงนี้วงแรงวงแรงเคยเล่นเคยเล่น ไม่มีอ่ะ ที่ผ่านละให้มันเล่นกันไปเพื่อน เพื่อนกูอยู่ไหนอ่ะเพื่อนกูแช่วงจะตายแล้ว ไม่มียาไม่มียา
กูมีแต่กูลืมให้วะโทษที
เว้ย กูก็ว่าทำไมเพื่อนกูไม่เติมของไม่เติมเหี้ยอะไรเลยโลบาอย่างมึงไม่แบ่งของวะ ไม่มึงแบ่งให้กูหน่อยเหี้ยกูจะไม่มีละ เฮ้ยอาร์มที่มึงน่าเล่นวะเพราะว่าวงมันอยู่ใกล้ดีกูชอบ อาร์มปักเสานี้เล่นระเบิด ไม่แอบข้างในวะ เฮ้ยอาร์ม
ว้านี่หลบไม่ได้เฮ้ยเสาบัง
พ้น
ไม่ได้ช่วยเลย
เฮ้ยมันเอ้ยยิงน็อกตัวหนึ่งเพื่อนยิงน็อก แต่เพื่อนกูโดนชิด
เราก็โดนภูเราโดนสองด้านเลยภู
อาร์มเรา ถอยก่อนถอยกลับไปเล่นถอยกลับไปเล่นเพื่อน
มึงกลับมาเลยมึงกลับมาเลย
เอ้ยก็แตกก็แตกวะก็แตก
สามแม่งดิ แล้วมึงดูหน้ากูไว้
ระเบิดป่ะมีระเบิดป่ะสแปมระเบิด อุ้ย
นี่ไงไม่ต้องเล่นดิเฮีย
เที่ยววงช้ามาก
โอ้ยวงโคตรเฮียไอ้ภูดูหน้ากูไว้ดิเฮียกูจะหิว
กูหิวอยู่ไง
ไอ้เฮียเลือดมึงเยอะกว่ากู
ดีแล้วที่เราถอยออกมาเหี้ยไม่งั้นเราตายแน่
อุ้ยเฮีย Sentinel
อะไรคาร์เบอร์เพื่อนเราเปล่า
กูก็ไม่มากหรอ
ระเบิดอัด เอาระเบิดอัดนะเหี้ยระเบิดหมด
ถังขยะช่วยชีวิต ไอ้เหี้ยนั่นล้มอีกแล้ว อุ้ยวงกูโดนวงไอ้ภูกูโดนวง
กูอัพกล่องแดงสองรอบแล้วอาม
เอาตัวเดียวเอาตัวเดียว
เอาเวทเอาเวทสวยเท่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 
ว้ายเก็บไม่ได้เก็บฟู
ลุมลุมลุม
ยังไงวะมึงอยู่ไหนวะ มึงมานี่
อ่า
อยู่ใต้มาแต่ฟักอะ
พูดเหี้ยอะไรวะกูฟังไม่รู้เรื่อง เมื่อกี้เขาพูดอะไรวะอาม
มันบอก thanks อีกรอบหนึ่งเหี้ยพูดเหี้ยแล้วอะกูก็ไม่เข้าใจอะจะพูด
<laughs>
thanks thanks หนึ่งวันเลยเหรอ
save sound pad ไว้เขาบอกไอ้เหี้ย
กูว่า save ซอฟต์แพดชัวร์ กว่าจะชนะไอ้เหี้ย
ชนะได้ไงยังไม่รู้เลยเอา
โคตรโอ้
เขาทำอะไรอ่ะแอดมินสองลองหนึ่ง
เจ็ด
<laughs>
โอ้ยเหี้ยเลย
แป๊บนึง
ขอแบบคำคมบาดใจมาแบบเอ้ยแบบสักอันนึงแบบคิดได้ปุ๊บแบบพูดเลยคำคมบาดใจอ่ะ
โอ้โหกูโดนตียับเลย ปอนไม่แปลงเป็นแม็กได้ไง
เออไอ้เหี้ยบาดใจไอ้เหี้ยบาดฟันไง
<laughs>
โอ้ยคมมากเพื่อนคมจริงๆ